เจน้ำการค้ารับเติมเกม eFootball ปลอดภัย เติมไว แถมยังถูกกว่าเติมเอง เยอะ เพจแท้ต้องลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ รีวิวกำลัง Matthaus มาพร้อมกับสิ่งอย่าง Phenomenal Pass นะถ้าเอาไว้ตันรวม booster แล้วในที่104แต่ว่าตัน 105 ได้นะถ้าใช้ position booster เนี่ยแดนกลางเล่นได้ครบรวมไปถึงเล่นหน้าต่ำก็ได้นะค่าพลังที่เป็นจุดเด่นจะเป็นเรื่องของ speed ต้นนะ kicking power stamina เลี้ยงบอลครองบอลแล้วก็การตั้งเตะนะค่าพลังส่วนอื่นที่เหลือเนี่ยจะอยู่ระดับ 80 กว่าซะเยอะนะคือเรียกว่าเป็นสายสมดุลและเล่นได้หลากหลายมากนะมีเพียงแค่เรื่องของอากาศยานนะครับแล้วก็เกมรับบางส่วนนะที่อยู่ระดับ 70 กว่าๆจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่านะ overall เท่ากันให้ดูนะก็ร่างเก่าเป็น box to box นะค่าพลังครึ่งบนอ่ะโอ้โหร่างใหม่อ่ะดีกว่าหมดเลยนะแต่ว่าถ้าเป็นค่าพลังโซนล่างนะอย่างพวกเกมรับเนี่ยโอ้โหเรียกว่าร่างเก่าบวกเป็น 10แบบบวกเยอะมากนะถ้าเป็นสภาพร่างกายนะก็คู่คี่สูสีกันเนาะส่วนตัวแรกผมว่ามันเด่นกันไปคนละแบบนะคนนึงนะร่างหนึ่ง hole player จะเด่นร่างเกมรุกอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าเป็น box to box เนี่ยก็จะไปเด่นด้านเกมรับนะพอมาเปรียบเทียบกันนะบางทีมันก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะว่าใครเก่งกว่ากันแน่ขอลองเปรียบเทียบกับมิเชลพลาตินี่นะโนหนึ่งในสาย hole player นะปัจจุบันนะ Matthaus นะค่าพลังครึ่งบนแล้วกันเนาะครึ่งบนเนี่ยจะเป็นพลาตินี่ที่ดีกว่านะส่วนถ้าเป็นครึ่งล่างเนี่ยโอ้โหโดยเฉพาะเกมรับเนี่ย บวก 30 กว่านะเกมรับคือ Matthaus ดีกว่าเยอะนะสภาพร่างกายก็คู่คี่สูสีกันนะแต่ว่าจะเร็วกว่านะสำหรับพาตินี่นะครับก็โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าใครที่อยากจะได้ ถ้าเป็น AMF สายบุกจ๋าๆเลยอะยังไงพาตินี่ก็เก่งกว่านะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่จะเป็นสายแบบกองกลางที่เล่นได้ทั้งรุกได้รับได้เนี่ย Matthaus เนี่ยจะตอบโจทย์มากกว่านะ สำหรับวิธีการมาเปลี่ยนค่าพลังของเขานะไปดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ตัน 105เนี่ยแค่ตัน 105 นะโอ้โห booster เนี่ยมีเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็น boost passing นะครับ boost shooting นะboost เทคนิคนะครับหรือ boost fantastic เนี่ยนะ striker เนี่ยพวกเนี้ยก็จะอยู่ที่ 105 ได้นะแต่ว่าเราต้องใช้กับ boost โค้ชนะอาโมลิมอินซากิฮันซี่ซิกคูมันน่ะพวกเนี้ยจะอยู่ที่ 105 เรียบร้อยนะครับก็ auto ได้เลยนะสำหรับในกรณีที่เราอยากจะโมเครื่องหรือปรับเปลี่ยนค่าพลังใช่ไหมก็ยังพอปรับได้นะผมจะลดในส่วนของ dribbling ลงไปเหลือสัก 10นะไปเพิ่ม pass ดีกว่านะส่งสั้นมันจะได้กลายเป็น 90 ด้วยนะแล้วก็จะมีไอ้เนี่ยอันเนี้ยนะครับที่ 89 ผมก็จะปรับให้เป็น 90 แบบนี้นะก็จะได้หลายส่วนที่เป็น 90 เพิ่มขึ้นมาเนาะส่วนใครที่อยากจะได้ way อื่นนะอย่างเช่นว่าจะไปเน้นในเรื่องของการจบสกอร์ใช่ไหมด้วยความที่เป็น hole player นะอาจจะมีจังหวะได้สอดเยอะนะครับผมจะลดในเรื่องของ passing ออกไปแล้วกันนะครับจะเพิ่มในส่วนของ shooting แทนแบบเนี้ยก็จะ shooting เนี่ยfinishing นะกลายเป็น 90 แต่ว่าเหลือเส้น1แต้มเนาะผมจะไปเพิ่มให้กับ defense แล้วกันนะแบบเนี้ยก็จะได้อยู่ที่ 105 เหมือนเดิมนะสำหรับโรท่า Matthaus เนาะใครที่ต้องการความแปลกแตกต่างนะร่างนี้โคตรตอบโจทย์นะเพราะปกตินะ Matthaus อ่ะจะมาก็คือ box to box ตลอดผมเล่น box to box ประจำนะก็คือเล่นจนรู้มือแล้วว่าเป็นยังไง box to box แต่คราวเนี้ยมาเป็น hole player นะครับโอ้โหบอกเลยว่าฉีกจริงๆนะแบบยังไงก็น่าจะแตกต่างจากร่างเก่าๆของเขาที่เคยมานะครับได้มาผมว่าก็เป็น hole player คนหนึ่งที่น่าสนใจนะเพราะว่าเล่นทั้งเกมบุกแล้วก็เกมรับได้